อ่ะอีกตัวหนึ่งคุณพี่ขากระเทียม
อืม ค่ะ
สุดยอดพืชมหัศจรรย์จริงๆเลยกระเทียมจะช่วยกระตุ้นสมองสร้างเทโรนินนะคะมากขึ้นช่วยทำให้เราอารมณ์ดีคุณพี่อารมณ์ดีไหมคะถ้าอารมณ์ไม่ดีทานกระเทียมค่ะลดความเครียดนะคะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ประสาทช่วยให้ความจำดีค่ะ ทำไมคะ
ดิฉันกินกระเทียมเป็นโหลก็บอกว่าช่วยให้คึกคักด้วย
ใช่แล้วก็ลดความอ้วนด้วยเห็นเขาบอกใช่ค่ะ
เหรอ ดิฉันไม่เชื่อ
ทำไมคะ
เห็นคุณบีมกินแล้วบวม
ก็เนี่ยคะ
น้ำลายกระเด็นเลยขออภัยค่ะ
มันบำรุงสมอง บำรุงสมองไงคุณพี่ฉันก็เลยคึกอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อ่ะตัวต่อไปค่ะ
ของคุณ ของคุณกินที่บำรุงสมองแต่มาบำรุงข้างล่างแทน พออยากกินอะไรที่บำรุงข้างล่างดันขึ้นไปบำรุงข้างบนแทน
ไขมัน บนสมอง
ของคุณก็เลยไม่ balance ทุกวันนี้ มันถึงได้บวม
ตัวต่อไปถั่วเหลืองคุณพี่เป็นอาหารบำรุงร่างกายที่ยอดเยี่ยมนะคะ
ค่ะ
มีคุณประโยชน์หลากหลายจริงๆสำหรับสมองนั้นถั่วเหลืองมีสารโฟโตเอสโตรเจนที่ช่วยให้เซลล์ประสาทนะคะของเราแข็งแรงช่วยเรื่องความจำค่ะ
ค่ะ ดิฉันหัวเราะทำไมดิฉันถึงหัวเราะรู้เปล่า
ทำไมคะ
สารไฟโตเอสโตรเจนคุณอ่านเป็นโฟโต้
เออเจน
โฟโต้
สารโฟโตเอสโตรเจนทำไมคะดิฉันก็อ่านถูกอยู่นะคะ
คุณอ่านโฟโต้ไง
อ๋อไฟโตโอ้โทษทีค่ะขอประทานอภัย
เออ เหลืออะไรล่ะเนี่ยเหลืออะไรล่ะเนี่ยฉันว่าคุณกินมาทุกข้อเลยนะกลับไปบ้าน มีถั่วเหลืองอีกข้อนะคะถั่วเหลืองเป็นอาหารบำรุงร่างกายที่ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะก็คนไหนที่หาไม่ได้ก็ไวตามิลเลย
ค่ะ น้
ถั่วเหลืองมีสาร
น้ำนมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้
คุณผู้ชมเมื่อกี้ถั่วเหลืองก็คุยไปแล้วนะดิฉันย้อนกลับมาที่เดิมเลยเนี่ย
ใช่ใช่ไหมคะ
ดิฉันจะเอาคืนบ้างกลับมาที่เดิมได้ไงกล้วยหอมค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
กล้วยหอมถือเป็นผลไม้คลายเครียดชั้นดีด้วยนะเมื่อกี้คลายเครียดก็เป็นกระเทียมแล้วเป็นกล้วยหอมด้วยกินร่วมกันไม่ได้นะคุณผู้ชม
ค่ะ อ่า เดี๋ยวเป็นบ้า
กล้วยหอมมีสารค่ะ เซโรโทนินให้กับสมองนะคะบำรุงร่างกายนะคะสตรอเบอรี่สีแดงมีสารเอนโทไซยานินค่ะ
อ่า ค่ะ
จัดเป็น antioxidant นะคะที่ทรงพลังนะคะแล้วก็ผักพวยเล้งดิฉันชอบ
อืมแล้วอันนี้เราชอบกิน
มีโฟลิกสูงมากแหมมีสอเสือมาให้ 2 ตัว
โฟลิกซ์ โฟลิก
ช่วยป้องกันโรคซึมเศร้าเพราะฉะนั้นพี่บีมไม่ซึมเศร้าพี่เจนไม่ซึมเศร้าเรากินกระเทียม
เดี๋ยว ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด ประสาทหลอนแล้วความจำเสื่อมคุณพี่
คุณพอแล้วหมดเวลาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาดูกันต่อในเรื่องของ ฟังแรกที่อะไรนะ
ฝังแร่ทางเลือกใหม่สำหรับการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากค่ะสักครู่ค่ะ
สำหรับ มะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ค่ะ ผู้หญิงอยากสวยค่ะเป็นยังไงล่ะ
ยังไง
เรากินเวลาก็หมดเลย
เออพูดมาก
เวลาหั่นหมดเลยไม่เหลือ
หัวเราะซะอย่างเดียว
สรุปเรากินอะไรเรากินกระเทียมกับ
คือคุณพี่
กินทุกข้อ
เดี๋ยว กินทุกข้อ
กระเทียมกับผักปุย
ฉันกินปกติอยู่แล้วนะฉันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
หรอดิฉันบอกแล้วไงเขาให้กินตะกร้าหนึ่งแต่กินเป็นโอ่ง
เออ เดี๋ยวมันจะหมดเวลา
อย่าเครียด
เบรกนี้คุณพี่คะ
อย่าเครียดมากคุณผู้ชมเรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆที่ช่วยเสริมโดยไม่ต้องกินผักปวยเล้งเป็นกะละมัง
<laughs>
นะคะเขามีหลายตัวก็โทรมาสอบถามกันได้ค่ะท่านใดสนใจนะคะทั้ง
ค่ะ
ซีวีที่ช่วย ระบายค่ะแล้วก็ ตัวยูฟู้ดนะคะเป็นสารอาหารพวกมะละกอแอปเปิลที่เป็นนาโนนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นาโนก็จะละเอียดนิดนึงแล้วก็มีความจำเป็นต่อร่างกายไหมก็
ทำมาในรูปแบบผง
ค่ะในรูปแบบผงก็จะชงแล้วก็ดื่มก็ช่วย
อ่า ทานง่ายค่ะ
ค่ะช่วย
ใช่
เขาเรียกอะไรนะ บำรุงร่างกายดิฉันนั่งคิดอยู่ทั้งนานนะคุณดิฉันลืมเห็นไหมอัลไซเมอร์มานะคะแล้วก็เรามี
อ่า
B1 ค่ะที่ดูแลผิวพรรณ
B1 ค่ะ
ดูแลภายในของผู้หญิงนะคะแล้วก็มีตัวนิวเคซีไลท์พลัสที่เป็นพลูคาวนะคะแล้วก็เบต้ากลูแคนนะคะเบต้ากลูแคนดิฉันทราบมานะกิโลละเป็นแสนนะคุณ
ใช่ค่ะ แล้วก็เบต้าคูแคนค่ะ ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยม มากๆทาง
มากในท้องตลาดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากดูแลร่างกายก็กริ้งกันเข้ามาได้ค่ะตอนนี้ค่ะเรามา
ทางท้องตลาดใช่ค่ะ
ไปฟังโทนี่รากแก่นกันบ้างดีกว่าดาราเขาดูแลสุขภาพยังไง
เขาดูแลสุขภาพยังไงกันค่ะอุ้ยผู้ชายคนนี้ชอบมาก
ค่ะ
รักษาสุขภาพของผมตอนนี้นะครับผมเลือกกินมังสวิรัติคือบางคนอาจจะมองว่าการกินมังสวิรัติเนี่ยเราจะขาดสารอาหารหรือเปล่าจะขาดโปรตีนอะไรหรือเปล่ามันมีโปรตีนที่ เรียกว่าทดแทนได้นะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าพอเรา ในวัยเด็กเราต้องการโปรตีนในรูปแบบที่เป็นเนื้อสัตว์นั่นแหละเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องของสมองอะไรเงี้ยแต่พอโตมาเนี่ย จริงๆร่างกายของมนุษย์เนี่ยเรานี่คือเป็นสัตว์ที่กินพืชนะครับกินพืช จากที่ผมศึกษานะผมก็ไม่แน่ใจว่าศึกษามาถูกหรือเปล่าแล้วเราก็รู้สึกว่าการไปเบียดเบียนสัตว์อื่นเนี่ยมันก็ มันน่าสงสารน่ะมันไม่ได้แค่น่าสงสารตอนที่มันถูกฆ่าตายหรอกตอนที่มันต้องอยู่ในฟาร์มอ่ะใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มมันยิ่งน่าสงสารกว่าอีกโดนแบบกักขังอยู่กับที่นู่นนี่นั่นเปื้อนเลอะเปื้อนขี้ตัวเองเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเลิกดีกว่าเลิกกินสัตว์สองขาสี่ขาอะไรเงี้ยครับแต่เราก็ยังกินปลาอยู่นะครับยังกินปลากินไข่อะไรเงี้ยครับโอ้ยมีผลดีนะเพราะว่าอย่าง เราจะกินอะไรก็ไม่อ้วน หรือเปล่า <laughs> ก็จริงๆจริงๆถ้าเกิดเรายังกินไอ้พวก ช็อกโกแลตขนมนมเนยอะไรพวกเนี้ยยังไงก็อ้วนแต่ว่าพอเรากินมังเนี่ยมันจะช่วยต่อให้เรากินอาจจะกินดึกบ้างกินอะไรบ้าง เวลาขับถ่ายอะไรออกมามันก็จะสะดวกกว่าอะไรเงี้ยครับ ก็เคยทานอยู่พักใหญ่ๆนะครับเป็นคอลลาเจนของอาตุ๋ยนี่แหละครับ แล้วก็คิดว่าจะกลับไปทานอีกเพราะเรารู้สึกมันมีผลนะครับมันมีผลที่ดีที่ดีต่อผิวเราโดยเฉพาะนะครับก็อยากจะสั่งอีกนะครับเพราะตอนนั้นเราก็สั่ง ใช่แล้วโอ้โหอยากจะช่วยโปรโมทมากเพราะว่าของเขาดีจริงโอ้ยผมว่าคนเดี๋ยวนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีอยู่แล้วละครับเพราะว่าสุขภาพดี มันส่งผลถึงการงานหน้าที่ความสุขจริงๆเรื่องของสุขภาพสำคัญที่สุดครับต่อให้คุณมีตังค์เยอะแค่ไหนแต่วันหนึ่งคุณป่วยขึ้นมาคุณก็ทุกข์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสุขภาพดีที่สุดครับ
ค่ะเขาบอกว่าเราอย่าพูดมาก
ค่ะ ไม่ต้องพูดมาก
ยังมีฟู้ดอีก
ยังมีฟุตอีกอันหนึ่ง
เออ <laughs> เกี่ยวกับฝังแร่รักษา
โดยโดยไม่ต้อง
มะเร็งต่อมลูกหมาก
โดยไม่ต้องผ่าตัด
เหรอ
มีทางเลือกใหม่กันเอาลองฟัง
นายแพทย์วิรุณโทนักวณิกค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการฝังแร่รักษาโรคมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ
ลองฟัง ค่ะฟังคุณหมอกันค่ะ
มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยนะถ้าเผื่อตรวจพบแล้วเนี่ย ระยะที่รักษาได้ง่ายๆก็คือเป็น ระยะแรกเริ่ม
ค่ะ
เป็นขั้นที่1หรือขั้นที่2ก็รักษาได้การรักษา
อืมค่ะ
ดั้งเดิมมาก็ มี2อย่าง
ค่ะ
คือตัดต่อมลูกหมากทิ้งไป
อืม
โดยใช้การผ่าตัดนะ
ค่ะ
หรือว่าการฉายแสง
ค่ะ
โดย เครื่องมือที่ฉายแสงออกมานอกร่างกายฉายเข้ามาที่ต่อมลูกหมากเพื่อฆ่าตัวมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็ ถ้าเป็นมะเร็งระยะแรกเริ่มการรักษา2ประการนี้ก็ ทำให้หายขาดได้
ค่ะ
อาจจะไม่ 100% แต่ว่ามีโอกาสหายขาดได้
ค่ะ
ควรจะเกิน 90% นะ
อืมค่ะ
ถ้าเผื่อมะเร็งมันแพร่ไปแล้วเป็น ขั้นที่3หรือขั้นที่ 4ไอการผ่าตัดหรือการฉายแสง
ค่ะ
ก็คงช่วยยืดอายุไปได้บ้างแต่คงไม่หายขาด
อืม ค่ะ
ที่การรักษาถ้าเป็นโดยเฉพาะขั้นที่4เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องใช้การรักษาด้วยฮอร์โมน
อืม
เพราะว่ามะเร็งต่อมลูกหมากนี่มันเจริญเติบโตได้แพร่กระจายได้ ด้วยมีอาหารหล่อเลี้ยงซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายในร่างกายเนี่ยนะซึ่งมาจากลูกอัณฑะมาจากต่อมไร้ท่อเหนือไตต่อมหมวกไต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือมาจากไขมันในร่างกายแล้วก็ตัวมะเร็งเองเนี่ยก็ผลิตฮอร์โมนได้นะ
อืมค่ะ
ถ้าเราใช้คำว่ารักษาด้วยฮอร์โมนก็หมายความว่า เราไปหยุดยั้งการผลิตของฮอร์โมนของร่างกาย
ค่ะ
หรือว่าทานยาบางตัวซึ่งจะไป บล็อกฮอร์โมนไม่ให้ไปที่ตัวมะเร็ง
อืมค่ะ
เมื่อมะเร็งไม่มีฮอร์โมนหล่อเลี้ยง บางส่วนของมันก็จะตายไปไอ้ส่วนที่ไม่ตายก็จะไม่เจริญเติบโต
อืม
ก็ยื่นอายุยื่นชีวิตไปได้
ค่ะ
ส่วนการรักษาที่ใหม่ที่สุดก็เป็นการรักษาซึ่งหมอทำอยู่
ค่ะ อืมค่ะ
โดยการ ฝังแร่รังสีโดยตรงเข้าไปต่อมลูกหมากนะ
ค่ะ
ที่เรียกว่าการรักษาใหม่นี่มันก็ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอกในสหรัฐก็ทำมาเขาทำกันมา40
ค่ะ
กว่าปีแล้ว
แต่ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของคนไทย
นะ คนไทยก็คงไม่ใหม่นะมันก็คงมีมาสักประมาณสัก10 ปีได้แล้วนะ
อืมค่ะ
หมอเองมาทำที่นี่ได้สัก 7-8 ปีแล้ว
อ๋อค่ะ
นะ ทำที่เมืองไทยนะ
ในส่วนตรงนี้นี่มันแตกต่างจากเดิมยังไงบ้างคะผลดีอะค่ะ ต่อคนไข้
การรักษาด้วยการฝังแร่เนี่ย ก็เป็นการ ฉายแสงเฉพาะจุด
ค่ะ
โดยที่ รังสีเนี่ย จะไม่ผ่านส่วนอื่นๆที่ไม่ต้องการให้ได้รับ
อืมค่ะ
จะได้รับโดยตรงไปที่จุดเป้าหมายอันนี้ก็คือต่อมลูกหมาก
ค่ะ ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงที่เกิดจากการฉายแสงไปยังอวัยวะรอบๆต่อมลูกหมากก็จะไม่มี
อืมค่ะ
หรือถ้ามีก็น้อยมาก
ค่ะ
นะ แร่ที่ฝังลงไปเนี่ยเมล็ดแร่เนี่ยมันทำด้วยไทเทเนียม
ค่ะ
นะฝังไปแล้วเนี่ยตัวเมล็ดแร่เนี่ยจะอยู่ถาวรเลยอยู่ในตัวต่อมลูกหมาก
อืม
คนไข้ไม่รู้สึกอะไรหรอก
ค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไป ส่วนรังสีที่ออกมาจากเมล็ดแร่เนี่ยเรียกว่ามีชื่อว่าแกมมาเรย์ก็เป็นรังสีชนิดหนึ่ง
ค่ะ
แกมมาเรย์เมื่อออกมาแล้วเนี่ยฝังไปแล้วเนี่ยมันจะฉายออกมาทันที
ค่ะ
จากเมล็ดแร่แล้วมันก็ไปทำลาย
มะเร็ง อ๋อ
DNA ของเซลล์
ค่ะ
รวมทั้งเซลล์มะเร็งกับเซลล์ต่อมลูกหมากธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
เซลล์มะเร็งเนี่ยจะ sensitive กว่าเซลล์ต่อมลูกหมากธรรมดาเพราะนั้นมันก็จะตายไปก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ ภายในระยะ 3-6 เดือนเนี่ยถ้าเป็นมะเร็งระยะแรกเริ่มเนี่ยส่วนใหญ่มะเร็งก็จะตายไปหมด
อืม
หรือเกือบหมด
ค่ะ
ส่วนมะเร็งเชื้อ เซลล์ของต่อมลูกหมากธรรมดาเนี่ยก็จะใช้เวลานานหน่อยกว่าจะตายไปหมดอาจจะหลายๆเดือนหรือ 2-3 ปี
ค่ะ
แต่ถ้าเราฆ่าเซลล์ของต่อมลูกหมากไปเนี่ยมันก็ไม่มีผลร้ายแรงต่อร่างกายอะไรทั้งนั้น
อืมค่ะ
หน้าที่ของเซลล์ต่อมลูกหมากก็คือผลิตน้ำอสุจิ
อืมค่ะ
ถ้าเผื่อมันตายไปหมดแล้วท่านชายก็จะไม่มีน้ำอสุจิหรือมีน้อยลงเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะดิฉันทิ้งสคริปต์เลย
คุณหมอนะ ความรู้ดีๆจากคุณหมอโดยไม่ต้องผ่าตัด
ฝังแร่ฝังแร่อืม
คุณพี่ไปฝังอะไรบ้างไหมคะเนี่ย
อืม ดิฉันมีปัญหากับไมค์ดิฉันวันนี้มันมาหาดิฉันอยู่ด้วยสายไมค์เนี่ย
อืม
ฝังเหรอโอ้ของดิฉันไม่ต้องฝัง
ค่ะ ฉันอยากฝังค่ะ ฉันอยากฝังเพชร ฝังที่ไหนรู้ไหมคะ
อืม
อยากฝังเพชรที่ตาตาได้แบบ
เหรอ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งใช่ไหม
ตาเพชร
ดิฉันว่าเขาควักลูกกระตังคุณไปควักลูกกระตังว่าควักลูกกระตาคุณไปขายแล้วล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะใครท่านใดสนใจสินค้ากริ้งกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ
พอดีอะเขาล้วงตุ๊กตาฉันไปขาย ค่ะ สวัสดีค่ะ